อ้าวเริ่มได้แล้วค่ะ ลูกอยู่ไหนเนี่ยมา
พี่อยู่นี่ไง
มาอยู่ข้างๆแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตุ๊กตานะคะ กับน้องอะไรนะเนี่ย
ขอพี่เยดมอ่ะ
กับพี่อะตอม พี่อะตอมจะมาทำอะไรคะ
ได้เอาพี่พร้อมเก็บมาขี่ไปก่อนนะ
เก็บหนังสือไว้เลยค่ะ วันนี้ พี่อะตอมกับแม่ตุ๊กตาเนี่ยจะมาอ่านคำคล้องจองกระทงนะคะ เพราะว่าคุณครูให้ทำการบ้านมานะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กตาเนี่ยจะเป็นคนอ่านแล้ว
พี่กระต่ายเป็นพี่กระต่าย
แล้วพี่กระต่ายก็อ่านตามได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่กระต่ายเก็บบัญชี
กระทงน้อยน้อย
พี่กระต่ายอ่านก่อนนะ
อ่านเร็วๆกระทง
พี่กระต่ายเก็บบัญชีก่อนนะ
กระทงจะเริ่มเรียง
น้อยน้อยลอยตามน้ำค่ะตั้งจิตตรง
เอาดีๆกระทงน้อยน้อย
น้อยน้อย ลอยตามน้ำค่ะ
ลอยตามน้ำใส
น้ำเฉย
อะไรอีกคะ
ตั้งจิตเอาไว้
ตั้งจิต
เอาไว้
ตั้งจิตเอาไว้
ถวายแม่ ถวายแม่ของข้าเพ็ญเดือน12น้ำนองไหลบ่าพวก เราต่างพากันมาลอยกระทง
เก่งมากค่ะ วันนี้เราทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พี่ตาย
พี่อะตอมเก่งมาก คุณครูให้ท่องคำคล้องจองนะคะ
พี่ตายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าพี่อะตอมเนี่ย
พี่กระต่ายสวยมาก
อ่านได้ไวกว่าแม่มากเลย
พี่ กระต่ายสิ
เอาอีกรอบนึงได้ไหมคะ
เป็นพี่กระต่าย
เดี๋ยวคุณครูถามไงคุณแม่จะได้น้องอะตอมจะได้ตอบได้
กระทงลงน้อยน้อยเลยตามนะ
กระทง เอาดีๆลูก เดี๋ยวให้เพื่อน
หนูอยากนั่งมัน
เอามาอย่าเพิ่งอ่านนั่งกับคุณแม่แล้วก็ <laughs> ให้เพื่อนฟังด้วยเผื่อเพื่อนอ่ะ เพื่อนคนไหนที่อ่านไม่ได้เขาจะได้อ่านได้ คุณครูจะได้แบบบอกว่าอ่านได้
เดี๋ยวนั่งทางนี้สิ ทางนี้สิ
มันเพื่อนก็เห็นตูดดูสิคะไม่ดีลูกไม่ดี ฟังพี่อะตอมอ่านนะคะเพื่อนๆ กระทง
น้อยน้อย ลอยตามน้ำใส ตั้งจิตเอาไว้ถวายแม่ของข้าเพ็ญเดือน12พวกเราต่างพากันลอยกระทง
เมื่อกี้น้องตอมตกไปคำหนึ่ง เพ็ญเดือน 12 น้ำ
สอง น้ำนองไหลบ่า พวกเราต่างพากันลอยกระทง
เก่งมากค่ะ ปรบมือให้พี่อะตอมก็ด้วยค่ะทุกคน
ให้พี่กระต่ายด้วย
ให้พี่กระต่ายค่ะ นี่พี่กระต่ายก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวถ้าคุณครูให้อ่านเนี่ย นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พี่อะตอมก็อ่านเรียบร้อยละ
พี่กระต่ายโชว์แบบนี้นะคะ
โชว์ให้เพื่อนดู พี่อะตอมท่องคำกลอนที่คุณครูบอกให้เรียบร้อยละ
พ่อขับ พี่กระต่ายส่งแล้วค่ะ
จบภารกิจของคุณแม่แล้วนะคะ วันนี้ให้รีวิวมิกกี้เมาส์หน่อย มินนี่เมาส์หน่อยให้เพื่อนๆดู อันนี้รีวิวได้ตามสบายเลย อันนี้
นี่น้องพี่
ใครให้น้องอะตอมนะคะเนี่ย
ป้าใครอ่ะ
ป้าแอนป้าแอนลูก
ป้าแอ
ใช่ป้าแอนให้น้องอะตอม
น อันนี้ใครให้อ่ะอันนี้ใครให้ปลาเนี่ย
อันไหนคะ ให้ปลานะมันมีตั้งนานละ อันนี้มันมาจากเพยิมใช่ไหมคะอันเนี้ยตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว ป้ามาร์ทป้ามาร์ทป้าเมย์ป้าแหม่มใช่
ป้าเมย์ ป้าเมย์
ใช่เอาไหมอ่ะวันนี้น้องตอมไปก่อนนะคะทำการบ้านเสร็จแล้ว
พี่ วันนี้พี่กระต่ายไปก่อนนะ
อ่ะสวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายกับ
อย่าลืมอะไรนะ อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามพี่กระต่ายด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กระต่ายไปก่อนนะ
<chuckles>